โอ้โหตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โห ออกมาจากริมตลิ่งนะครับช่อนข้างทาง ทำไมไซส์ใหญ่ขนาดนี้ เป็นโลอ่ะ นี่ โอ้โห โอ้โหตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ ไซส์ เป็นโลอ่ะ ครับ กัดกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ บอกแล้วปลาช่อนเนี่ยได้ผลดีนะครับตัวนี้ กัดพอเราปลากัดก็ลดคันส่งสายนะครับแล้วก็วัดแรงๆเลยครับได้ตัวนะครับตัวนี้ก็ประมาณสักแปดขีดได้ครับตัวใหญ่อยู่นะครับ ปลาธรรมชาติถือว่าตัวตัวโตเลยแหละ สมัยนี้หาหาตัวใหญ่ยาก